สวัสดีค่ะ พี่แนนสะใภ้อิตาลีนะคะ วันนี้นะคะภูมิใจเสนอมากๆเลยเพราะว่าจะมารีวิวแบรนด์ Kiko Milano นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เมื่อก่อนนี้นะคะ เวลาพี่แนนกลับเมืองไทยนะ จะมีเพื่อนๆฝากซื้อกันเยอะมากเลย เพราะว่าจะมีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านนะคะ เวลามาเที่ยวมิลานเนี่ยเขาก็จะซื้อเป็นของฝากนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องมาถึงมิลานแล้วนะคะ มีที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้ว แล้วตัวที่จะมาพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Skin Trainer CC Blur ค่ะเขาเป็น primer นะคะที่จะเตรียมผิวก่อนที่จะแต่งหน้าค่ะ ตัวนี้ใช้ทำอะไรนะคะ แล้วเหมาะกับใครบ้าง เดี๋ยวพี่แนนเล่าให้ฟังค่ะสำหรับคนที่แต่งหน้าประจำนะคะ ตัวนี้พี่แนนบอกเลยว่ามันจะเหมาะมากๆเลย เพราะว่าเคยเป็นไหมคะ แบบแต่งหน้าตอนเช้าแล้วก็กลางวันกินข้าวก็คือไปหมดแล้ว <laughs> ไปตั้งแต่กลางวันแล้วเนาะ เพื่อนพี่แนนเป็นนะ เป็นกันหลายคนเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีตัวนี้ค่ะ มันจะทำให้ Makeup เรานะติดทนทั้งวันเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยนะคะ มันถึงสำคัญมากๆ เขาจะช่วยปรับผิวให้เรียบเนียนนะคะ แล้วก็สม่ำเสมอ พร้อมเบลอรูขุมขนนะคะ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆได้ด้วย มันเป็นการเตรียมผิวก่อนที่จะแต่งหน้าขั้นตอนต่อไปอะค่ะ แล้วก็ไม่ดูโบ๊ะด้วยค่ะ เพราะว่าเนื้อเขาบางเบานะ มันจะเป็นแบบเนื้อครีมแบบว่านุ่มๆอะละมุนละมุนอะมันต้องไปลองนะคะ สามารถไปลองได้ที่เคาน์เตอร์ด้วยนะ เนื้อสัมผัสเขามันแบบสบายผิวมากอะค่ะ แล้วก็เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายด้วยนะทำให้ผิวเราอะค่ะดูแบบสวยสว่างธรรมชาติ อย่างที่บอกว่ามันเหมือนเป็นการเตรียมผิวเพื่อที่จะแต่งหน้าขั้นตอนถัดไป ถ้าใครเป็นคนที่แต่งหน้านะคะก็คือตัวเนี้ยใช้เป็นตัวสุดท้ายหลังจากที่บำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทากันแดดทาทุกอย่างเสร็จแล้วก็ทาตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นถ้าใครใช้แป้งพับก็ใช้แป้งพับ บางคนใช้รองพื้นก็ตามด้วยรองพื้นไปเลย ตัวนี้มีทั้งหมด 4 สีค่ะ มี Light นะคะ Medium แล้วก็ Neutral นะคะ แล้วก็มี Dark ซึ่งสีที่พี่แนนได้มาวันนี้นะคะ ก็คือเป็นสี Medium เนาะ ก็เป็นเบอร์ 2 นั่นเองนะคะ จริงๆพนักงานที่นี่นะเขาพยายามจะเลือกสีที่ 3 ให้พี่แนนนะคะ ก็คือสี Neutral เนี่ยแหละ เพราะว่าที่เนี่ยเขาชอบแต่งหน้ากันแบบโทนแบบแทนๆหน่อยเข้าใจปะแต่ว่าเราคือไม่ชอบไง ไม่ชอบแบบแต่งหน้าแล้วให้มันดูคล้ำอ่ะ ชอบแต่งหน้าสีแบบธรรมชาติหน่อย แต่ออกสว่างนิดนึงนะคะ ก็สไตล์แบบคนเอเชียเนาะ เราก็ชอบประมาณนี้สำหรับราคาค่าตัวตัวนี้นะคะ ก็คือ 30 ml นะคะ มีไซส์เดียว มี 4 สีอย่างที่บอกไปเนาะ แล้วก็ราคานะคะ 1,199 บาท ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ พี่แนนมีลิงก์อยู่ใต้นี้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์นี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะลองทาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ว่าก่อนกับหลังทา แล้วก็เนื้อครีมเขาเป็นยังไง ละมุนอย่างที่พี่แนนบอกหรือเปล่า ตัวนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่แนนจะลองทาที่มือให้ดูก่อนนะคะ ก็คือมือเนี่ยเห็นไหม ก็คือมันจะมีริ้วรอยอยู่บ้างใช่ไหมคะ สีที่ใช้วันนี้เนาะ อย่างที่บอกว่าเบอร์ 2 มีเดียมนะคะ ทาปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าสีมันจะแบบซึมเข้าไปเลยอ่ะ มันไม่ได้ออกสีชัดเจนนะ แล้วก็มันจะทำให้แบบเบลอๆแบบนวลๆเห็นไหมคะ เหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยเนาะ มันจะแบบนวลขึ้นทันที เพราะฉะนั้นมันจะควบคุมความมันได้ด้วย แล้วเดี๋ยวพี่แนนจะลองทานะคะ ให้ทุกคนดูแบบหน้าสดเนาะว่าเวลาที่เราทากับไม่ทาเนี่ยมันควบคุมความมันแล้วก็เบลอรูขุมขนเรายังไง อย่างในวิดีโอที่พี่แนนกำลังทาเนี่ยค่ะ ครึ่งหน้านะ เดี๋ยวพี่แนนจะทาให้ดูว่าตอนนี้พี่แนนทาบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีฝั่งหนึ่งที่พี่แนนทาครีมเฉยๆนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะทาตัว CC Blur ด้วยนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าหน้าจะมีความนวลขึ้นเห็นไหมเหมือนใส่ฟิลเตอร์เลย แล้วตัวนี้นะคะพี่แนนบอกเลยว่านอกจากเหมาะกับคนที่แต่งหน้าแล้วนะ ยังเหมาะกับคนที่แบบไม่ชอบแต่งหน้าหนาๆหรือว่าไม่ชอบแต่งหน้าด้วยนะ เพราะอย่างพี่แนนเนี่ยบางครั้งเวลาที่รีบออกไปข้างนอกตอนเช้าไปส่งลูกอย่างเงี้ยค่ะ เราบำรุงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทาตัวนี้เลยค่ะ พอทาเสร็จปุ๊บในหน้ามันก็จะมีความนวลๆนิดนึง แต่มันไม่ได้ดูแบบเหมือนเราแต่งหน้าหรือก็ไม่ได้ดูแบบหน้าสดเลย ก็ดีกว่าหน้าสดแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใครที่ไม่ชอบแต่งหน้า แล้วก็ชอบแต่งหน้าอ่อนๆนะ ตัวนี้ก็ช่วยได้ในเรื่องของปกปิดริ้วรอยประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้ปกปิดแบบเท่ารองพื้นนะ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้มีสีที่แบบเหมือนรองพื้นนะคะ แต่ว่าสีที่มีเนี่ยมันจะทำให้นวลๆนะคะ หน้าเราจะนวลๆเหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยค่ะ ไปหามาลองกันดูนะคะสำหรับพี่แนนเนี่ยส่วนตัวชอบเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นหลอดที่2แล้วค่ะ เนื้อสัมผัสมันนุ่มละมุนจริงๆอะค่ะ ต้องไปลองกันอะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้านะคะ ถ้าพี่แนนใช้อะไรแล้วชอบนะคะ จะมาแชร์ให้ฟังอีกค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย